เรามีการไปขยาย ธุรกิจอยู่ที่นั่นมา ประมาณสัก10 ปีแล้วนะครับ10 ปี คือหลักๆมันมาจากไหนทำไมต้องมีหลัก4เสานะครับการบริหารจัดการไร่อ้อยอย่างยั่งยืนต้องบอกว่าการทำไร่อ้อยออสเตรเลียเขาทำมาก่อนเรานานนะครับประเทศไทยเราเนี่ย โรงงานแรกๆก็น่าจะไม่เกิน70 ปีอายุอย่างมิตรผลของเราก็เพิ่งทำมาประมาณ60 ปี นะครับแต่ต่างประเทศเขาทำกันนานแล้วออสเตรเลียเนี่ยนะครับ เขาทำไร่อ้อยมาน่าจะเกือบ200 ปี นะครับโรงงานที่ไปซื้อก็ หลักร้อยปีนะครับคือไม่รู้ว่ากี่ generation พนักงานที่ไปทำงานที่นั่นเกษียณแล้วออกมาเข้าใหม่อะไรประมาณนี้ นะครับ แต่เขาทำมาเขาก็เจอประสบปัญหาคล้ายๆกับบ้านเราก็คือพอทำไปแล้ว เกิดปรากฏการณ์คือทำไมทำไปช่วงหนึ่งแล้วอ้อยมันไม่เจริญเติบโตมันเกิดการสตัน ใส่อะไรลงไปมันก็ไม่ตอบสนองใส่ปุ๋ยใส่น้ำอะไรลงไปก็แล้วแต่มันไม่ตอบสนองนะครับเขาก็เลยไปพบว่านะครับ การทำไร่อ้อยนานๆต่อเนื่องกันก็คือการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยมันทำให้เกิดการสะสมของพวก โรคแมลงที่อยู่ในดิน นะครับดินเราไม่ได้รับการปรับปรุง ถ้าปลูกพืชเชิงเดี่ยวต่อๆไปเนี่ย จากเดิมที่มันเคยได้ผลผลิตสูงๆมันก็จะได้ต่ำนะครับใส่อะไรลงไปมันก็ไม่ตอบสนองนะครับเขาก็เลยมีการไปคิดค้น ระดมนักวิจัยจาก ทั่วประเทศนะครับมาทำการวิจัยกันก็เลยสรุปออกได้4อย่างก็คือว่าการทำไร่อ้อยอย่างยั่งยืนเนี่ยต้องประกอบด้วย4อย่าง อย่างแรกก็คือว่าการนำเครื่องจักรเข้าไปในการทำงานในไร่เครื่องจักรมีน้ำหนักเยอะ การอัดแน่นของดินก็จะเกิดขึ้นนะครับเขาก็เลยเกิดเป็นเสาแรกก็คือเรื่องของการควบคุมการเหยียบย่ำในแปลงอ้อยนะครับ ตัวที่2ปลูกอ้อย ซึ่งเป็นพืชเชิงเดี่ยวในระยะเวลานานนะครับ ศัตรูอ้อย วัชพืชแมลงต่างๆมันก็จะเป็น เกี่ยวกับอ้อยสะสมอยู่ตรงนั้น นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการตัดวงจร ศัตรูพืชเชิงเดี่ยวเปลี่ยนมาเป็นปลูกพืชชนิดอื่นนะครับในชนิดนี้ก็คือเขาก็จะแนะนำให้ปลูกเป็นพืชตระกูลถั่วตระกูลถั่วมีอะไรบ้างถั่วเหลืองถั่วเขียวหรือถั่วประเภทอื่นๆนะครับถั่วทั้งหมดนะครับสามารถปลูกได้แต่ต้องมั่นใจว่าปลูกแล้วมันต้อง สามารถจัดการได้ก่อนที่เราจะปลูกอ้อยด้วยนะไม่ใช่ปลูก ถั่วอะไรต้นใหญ่ๆถั่วไม้แฮะถั่วพระ อันนี้ก็จัดการยากนะครับดีเหมือนกันแต่ว่าการจัดการยากนะครับ ตัวต่อมาคือ การไถพรวนมากเกินความจำเป็นก็จะเป็นการทำลาย สิ่งมีชีวิตที่มันเป็นประโยชน์ต่ออ้อย อย่างเช่น พวกไส้เดือน นะครับ เราไถไปเราบอกว่าเตรียมดินละเอียดมันดี แต่ทุกครั้งที่เราลงผาลงไปเนี่ยไส้เดือนมันตายไปเยอะนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อการทำไร่ของเรา จะเป็นตัวเหมือนนักพรวนดินให้เรา โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการไว้ใบคลุมดินนะครับ จะสังเกตว่าประเทศไทยเราช่วงหน้าหิมมีหิมะดำใช่ไหมครับ มีการจูดอ้อยจูดอะไรเพื่อที่ให้ตัดได้รวดเร็วขึ้น แต่ต่อไปเราจะเน้นการใช้รถตัดอ้อยในการเก็บเกี่ยวเพื่อที่จะ มีใบคลุมดินนะครับ ลดปัญหาทางด้านแรงงาน อันนี้คือที่มาที่ไปนะครับ ผมจะขอไปเร็วเดี๋ยวอาจารย์นั่งอยู่ข้างหลัง <laughs> จะมีวิทยากรอีกหลายหลายท่านนะครับ เดี๋ยว อากาศวันนี้ดีด้วยนะครับ